โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะก็อยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย แหกปากมาอย่างนี้แน่นอนครับทุกคนอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนซีนะครับทุกคนได้กลับมาเซิร์ฟนี้อีกแล้วบอกเลยว่ามีหลายอย่างที่อยากจะพูดมาก อย่างแรกเลยคือตอนนี้อ้วนซีนะครับมีโปรโมชั่นใหม่มาก็จะเป็นโปรโมชั่นนี้นะครับทุกคนก็เห็นไหมเห็นอะไรหรือเปล่าครับราคา 1,000 บาทก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันทุกคนอุบไว้ก่อนนี่ฮะ 1,000 บาท ต่อไปก็เป็นเนี่ยทุกคนมีอย่างหนึ่งคือกิจกรรมใหม่ของไอ้อ้วนซีก็คืออันนี้ผมแนะนำเองนะก็คือกิจกรรมแข่งชิงธง ถ้าใครเล่นกับเพื่อนๆที่แบบว่ามีกันอยู่4คนพอดีเนี่ยไปหาสมัครกันได้นะครับทุกคนทีมละ10คนรับคนละ4ทีม ก็บอกเลยว่าที่1 5,000 บาทที่2 2,000 ที่3 1,000 และที่เหลืออื่นๆก็คือ200 บาทนะครับแต่ก็คือค่าสมัคร400 บาทแต่คือแบบว่าขั้นต่ำก็คือเหมือนเสีย200 บาทเพราะว่าถ้าได้อันดับต่ำๆไปเนี่ยก็คือได้200 บาทคืนไงทุกคนเข้าใจไหมประมาณนี้ทุกคนพอแล้วคือนอกจากอันนี้ทุกคนมีอีกอย่างนึงสำคัญกับโปรโมชั่นทุกคนนี่ฮะอย่างแรกเลยคือ ของ craft มาใหม่ทุกคนนี่ฮะหมื่นฟ้าตอนนี้คือสามารถ craft ได้เลยนะครับผมใครมีของครบเนี่ยก็สามารถ craft เพื่อรับหมื่นฟ้าได้เลยครับก็คือเป็นหมื่นเวทฟ้านะฮะรับได้ครับว่าเซิร์ฟละ4กระบอกเห็นไหมทุกคนตอนนี้คือยังไม่มีใคร craft ได้เลยก็4กระบอกนะและอย่างหนึ่งคือทุกคนเห็นไหมครับซ้ายบนเดือนหน้านะครับผมเขาบอกเลยว่าจะปล่อยให้ craft RGB ได้ทุกคนตอนนี้ก็คือจริงๆก็คือแบบว่าปล่อยให้ craft ได้แล้วครับแต่ของยังไม่มีไงทุกคนแต่เห็นไหมทุกคนว่าอันเนี้ย มันสามารถเติมไว้ก่อนได้เลยโปรโมชั่นใหม่ทุกคนก็ใครยังไม่มีก็รีบหาไว้นะครับเพราะบอกเลยว่าอันเนี้ย craft ได้แค่2กระบอกในเซิร์ฟนะครับพี่ตั้งบอกว่าโปรโมชั่นหน้าจะหาของให้ครบคือแบบว่าโปรโมชั่นหน้าปุ๊บเนี่ยของให้พร้อม craft เลยเข้าใจไหมทุกคน ตอนนี้คือเห็นให้ยั่วๆก่อนว่าขาดอะไรบ้างนะครับที่สำคัญคือก็ต้องมีอันเนี้ยที่คนจะได้ก็ต้องเติมมันนี้ไว้1อันนะครับทุกคนที่เหลือก็รอดูนะครับว่าของหน้าเนี่ยต้องใช้อะไรครับทุกคนก็รอลุ้นแล้วกันนะครับทุกคนย้ำว่าได้แค่2กระบอกนะครับโอเคนอกจากนี้แล้วครับวันนี้ผมไม่มาธรรมดาแน่นอนทุกคนมากับการเกรียนคนซึ่งบอกเลยว่ามีอะไรหลายอย่างมาใหม่ทุกคนแต่ก่อนจะไปบอกเนี่ยคือเนี่ยฮะ วันนี้ผมแบบว่าจะมาเกรียนไอเด็กเวรคนนี้ทุกคนพี่ตังบอกว่ามาเกรียนมาหน่อยดิไอ้กล้องเนี่ยไอ้กล้องเนี่ยทุกคนก็มันบอกเลยว่าใช่ย่อยทุกคนไอเด็กคนนี้นะครับมันมี VS หมื่นบราวนะครับหมื่นน้ำตาลแล้วก็เซ็ตรู้สึกจะเป็น95มั้งทุกคนตัว95นะครับส่วนหัวนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปตบมันรู้สึกผมดูมันสักแป๊บนึงละมันนอนตบคนอื่นชิวเลยทุกคนคือมันยังไม่เคยเจอของใหญ่กว่ามันไงเดี๋ยวเจอกูบอกเลยว่าหำกูได้ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่องทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อน ซูซู ซูซูน่ารัก เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วก็เข้าไปตบมันเลยแล้วกันนะครับเห็นมันตบโนดับมาแบบดูดิมันยืนตบคนชิวมากเลยทุกคนคือแบบเหมือนทั้งเซิร์ฟผมดูมันนะไม่มีใครสู้มันได้ แล้วปากมันแซบดู stream แบบไปกันเองมากดูข้างหลังมันรู้สึกจะเป็นพ่อมันไม่ก็ตามมันทุกคน <laughs> ชิวจัดไอ้สัตว์ชิวเกินเลยห้องมึงก็ชิวเกินนะทุกคนมาทุกคนผมจะไปหาตบมาเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดเสียงไมค์แล้วก่อนละกันนะฮะอ่ะบอกเลยว่าพี่ตังให้ของใหม่ๆผมมาก็เป็นของเกมโดยเฉพาะเลยบอกเลยว่ามีสองอย่างคือเจ้านี่ครับทุกคนต่อยแล้วแบบคือแบบเมาส์จะทุกคนแบบเมาส์หล่อนะครับแล้วก็อย่างนึงก็จะเป็นอันนี้ทุกคน ปืนยิงติดพิษอ่ะนะเอาอะไรก่อนดีอะ เอาเมาส์หลอดทุกคนผมเตรียมไว้ทุกคนบอกเลยว่าผมใส่ของถึงมานะผมจะแบบไม่เอาถึงตายเอาให้พอทรมานก่อนทุกคนเอาให้ทรมานก่อนนะฮะทุกคนมาดูกันหน่อยว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะรู้สึกว่ามันอยู่ที่โรงตำรวจนะสถานีตำรวจผมอ้อมหามาก่อนนะฮะ หวังว่าจะไม่มีใครมายิงผมแล้วมารู้ตัวตนผมก่อนนะฮะวันนี้บอกเลยว่าผมไม่เอา RGB มาเล่นแน่นอนเพราะว่าคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวันนี้ยิวมาแนะนำก่อนที่แบบว่า RGB จะเข้ามาคงจะได้ RGB ตบวันนี้กู200,000ครับเพราะว่ามันมีบาร์ไงทุกคนไอ้กล้องไหนทุกคนเดี๋ยวเปิด stream มันดิอ่ะ
ถึกจังวะ
เดี๋ยวค่อยเปิดตอนมันร้องแล้วกันทุกคนเบาไว้ก่อนเบาไว้ก่อนเดี๋ยวได้ร้องทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นกลติดพิษเล่นแม่งเลยทุกคนกลติดพิษ
แปดไอ้เหี้ยอะไร
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไอ้กล้อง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 เด็กเวร หาตัวมันนอนอยู่ตรงไหนทุกคนตึก มันอยู่มุมแมปป่ะ ไหนวะทุกคน
เฮ้ยชนะว่ะ
ไอ้เหี้ยงงเหลือเกินอันนี้คือมุมมองไปโรงพยาบาลบางแดงอยู่นี่ดิแถวนี้ดิ
เจอกันอย่างนี้
นอนแถวนี้ดิทุกคนถ้านอนแถวนี้ดิเดี๋ยวผมหาตัวก่อนนะครับผมจะเสิร์ฟหนึ่งหนึ่งมาเลยทุกคน โอ้โหไหนวะนี่ปากกล้องระยำระยำสมชื่อมึงจริงอ่ะไอ้ห่า
มึง
มาแต่จริงจะว่ามันไม่ได้นะกูเอาของใหญ่ตบเขานะทุกคนมา
ใช่ประมาณนั้นแหละแต่มันถูก
ไอ้กล้องมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหายากหาเย็นมันต้องอยู่มุมแถวไหนทุกคนนะครับ
วิว
มาหาตัวมันกันครับตอนนี้คือ บรรยากาศโนดับก็คือแบบว่ารู้สึกว่าตอนนี้คนเล่นเซิร์ฟอื่นเยอะนะครับคนไม่ค่อยมาโนดับกันนะตอนนี้คนมันยิงเซิร์ฟธรรมดากันเยอะเพราะว่าเหมือนโปรโมชั่นใหม่เนี่ยผมไปดูคลิปในกลุ่มมีคนโพสต์ลงนะแบบว่ายิงกันนัวมากเลยโปรโมชั่นใหม่อ่ะในเซิร์ฟฟงเซิร์ฟฟาร์มอ่ะแล้วก็เซิร์ฟธรรมดาทั่วไปอ่ะทุกคน และเด็กเคียกล้องมันอยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์ต้องเจอสักทีอ่ะบอกเลยผมจะเปิดมันด้วยปืนแบบว่าไม่ใช่ปืนดิเอาหมัดต่อยให้มันหลอนเนี่ยทุกคนพอหลอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยทำการอย่างอื่นต่อทุกคนตอนนี้ผมลองหนหามานะทุกคนทำไมกูไม่แบบทำไมกูไม่บาปไอสัตว์เป้าไอยิวชิบหาย มาทุกคนผมทำการ warp หามาแล้วทุกคนไม่รอแล้วฮะรอไม่ได้ทุกคนของนี้คือแบบ มันนอนอยู่ไหนผม กูกดตามมาได้ดีกว่ากูหรือเปล่าผมลืมไปทุกคนผมโทษนะเพราะว่า ผมลืมไปว่าผมมีฟังก์ชัน dev ทุกคน
ลองปืนใหม่หน่อยพี่น้ำ
อ่ะกูเจอมึงแล้วไอสัตว์เอาเลยทุกคนนี่กูเปิดเสียง stream มารอเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดเสียงไมค์เกมนะทุกคนแล้วก็
พี่น้ำลองปืนใหม่หน่อยพี่น้ำ
จะแก้มันทุกคน
อะไรครับละ
<laughs> ลืมโทษทีลืมว่ามีแค่ dev มาดิ อะไรไปหนึ่งอะไรไปหนึ่งติดพิษละทุกคน
ถึกจังวะ
แต่มันปิดหลอดเลือดทุกคน เดี๋ยวดูดิเม็ดเดียว
เอาไปน้ำไปน้ำไปน้ำ
เม็ดเดียวมันจะเข้าเยอะเปล่าวะทุกคน
เฮ้ย
อ๋
ใครยิงกูวะ
อ มันต้องยิงให้แบบ 100% ทุกคน
พ่อมตายหน้าหีกูกำลังแอบซุ่มอยู่เนี่ยตัวนี้ไอ้เหี้ยไปกันต้องกินปะ
มีฟังก์ชันล็อกนะทุกคน โอ้โหเปิดเสียงปืนดังทุกคนดูนะมาติดพิษ 100% กูบอกเลยว่าตายบอกเลยไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยนี่มึงเปรี้ยวมากไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้กล้องมึงเล่นแอบทำไม
ไม่ซื้อเข็มตายบอกเลย
มีปืน
ไม่ซื้อเข็มคือมึงตายไม่ซื้อเข็มคือตายดูติดพิษทุกคน
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กำลังซุ่มมันๆเลยเหี้ยเอ้ยไอ้น้ำอย่า
มันพ่อมึงไอ้
ไอ้น้ำกูบางไอ้เหี้ย
จะตายจะตาย
กูบาง
ทุกคนเดี๋ยวผมจะต่อยทุกคนดู
ไอ้กล้องดูความจะตายเหรอกล้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายโอ้กูจะตายแล้ว
เดี๋ยว ดูเบาหลอดทุกคนดูเบา เมาหลอดทุกคนดูเมาหลอดนะโอ้โหเสียงดังชิบหายเลย
โอ้ร้องไอ้สัตว์ เลือดกูรีไม่ไรโง่
ทุกคนดูเมาหลอดทุกคน ได้ในเมื่อ
เอาเอาเมาหลอน
เฮ้ย
ในเมื่อนะครับปืนนี้เอามันไม่อยู่ทุกคนผมจะเอาด้วยทุกคนหมัดนี่แหละผมว่าอันนี้จะ OP สุดแล้วทุกคนนะฮะถือเป็นของที่ดีทุกคนผมต้องการอันนี้มานานทุกคน มามึงเจอกูหน่อยวะไอ้เหี้ยรู้สึกว่าห้ามมาเยอะแล้ว เอาไอ้กล้องไอ้กล้อง
ไอ้เหี้ยมันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูกำลังยิงควายน้ำโง่นี่ไงควายก็โง่กว่าละ
เหี้ยเลือดไหลเป็นน้ำไอ้เหี้ย
มาดิกระบือไวไลหรือกระบือตังกระบือใครเข้ามาให้หมดเดี๋ยวกูจะโค่น
นี่หลอนหลอนไปดอกหนึ่งหลอนหลอนหลอน
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกกูเห็นอนาคตไอ้โก้กูลูกศิษย์คาตาคุริยำคำกูไว้
เอา คาตาคุริคาตาคุริดิเมาหลอน
ลูกศิษย์คาตาคุริไอ้เหี้ยคาตาคุริ
เมาหลอนไหมล่ะมึงอ่ะคาตาคุริหลอนแม่มึง
ไม่ได้เหี้ยไม่กูโมโหไอ้สัส
มาดิมาดิ
โอ้ยเฮียมึงเดินนิ่มเกินพี่
นี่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 หลอนถ้ามึงอ้าวมึงสู้เด็กไปเอาให้เด็กลุมยิงนะทุกคนหลอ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 น
กู บอกเลย
โง่
โง่พ่อมึงอะ
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยเมาส์กูหลอนอ่ะเมาส์กูหลอนอ่ะกูยิงไม่ได้อ่ะเมาส์หลอนไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้คือแบบว่า
โอ้ย
ยังไม่ต้องถึงกับแบบว่าใช้มือของตัวเองนะคนผมว่าหลอกให้เด็กในเซิร์ฟลุมตบมาก่อนทุกคนนี่
เมาส์กูหลอนไอ้เหี้ย มาดิ มาดิเมาส์กูหลอนอีกแล้วโอ้ย
กินเต็ม กินเต็มนี่ไงตายซะ
ไม่เอ้ย กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เมาส์
ไอ้นรก
ไอ้กล้องดีไอ้กล้องดีไอ้กล้องไอ้กล้อง
หลอน
ผมว่าผมขอได้ปิดเสียงอันนี้ไอ้กล้องคือแบบไอ้กล้องมันเปิดเสียงเกมดังเกินมึงอ่ะไอ้กล้องเบาๆหน่อยนะไอ้หนุ่ม เอาเสียงมาให้ดังขึ้นนิดนึงไม่จริงๆไม่ต้องดังขึ้นมึงเบาเสียงเมาส์มึงแค่นั้นแหละไอ้ช่วยเบาเสียงเมาส์กูหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยหลอนตามมึงเลย <laughs> หลอนตามเมาส์มึงเบาเสียงเกมมึงหน่อยไอ้กล้องไอ้ห่ากูเปิดมันดังเกินละเดี๋ยวไอ้กล้องเกินไปทุกคนเอาไหนวะไอ้กล้อง เอาเฮ้ย เฮ้ย
เมากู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 
นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาติดพิษด้วยเอาเดี๋ยวผมโอ้ย
ไปแล้ว
ถือ200,000ถือ200,000ทุกคนถือ200,000 200,000ไม่ได้เก็บไปก่อนเก็บไป
อะไรเนี่ย เอาพิษกูก็ติดอีก ตายหาแม่งไปเลยเหี้ยติดพิษตายโอ้แม่งไปเลย
นี่โดนซะโดนซะบอกเลยว่าฟังก์ชันล็อกลงล็อกหัวแบบปืนทรงซองครบนี่บอกเลยว่าไอ้กล้องมึงจะอะไรมาสู้กูวะหนามจริงคือของครบมากทุกคนวันนี้ซองแสนก็มีของโกงก็มี
เอ้า กล้อง บัตรไอ้เต้ เอ้ากล้องหน้าสะบัด
บอกเลยว่าหลอดผมแกล้งคนอื่นบ้างแกล้งคนในเซิร์ฟบ้างผมเปิดไมค์ในเกมไว้นะ
มึงจะหนีกูทำไมวะ
โอเค
กูใส่ทุกคน กูใส่ทุกคน
เฮ้ยเมาหลอนนี่มึงเล่นกับพวกมัน
หลอดไหมแล้วเซิร์ฟอะมาหลอดทั้งเซิร์ฟอะ
ไอ้เลยมึงมาเล่นกับพวกมันเลยมึงเล่นด้วยแล้ว
มาหลอดทั้งเซิร์ฟกูบอกเลยหลอดทั้งเซิร์ฟ
เขาแหละอ่ะกูแก้
กูบอกเลยหลอดทั้งเซิร์ฟไอ้เหี้ยเอาดิ
เล่นได้ปกติละ
โคตรเหี้ย
เหี้ยเมาแม่งเป็นยาวอ่อน
เมากูหลอนเลยสัตว์
สัตว์ตอนนี้กูยกดิน
ทุบเมาส์กล้องต่อยเมาส์ทิ้งไง
ไอ้เหี้ยเมากูหลอนอีกแล้ว
มาหลอนอีกแล้ว
โอ้เอาไอ้เหี้ย
หลอนทั้งเซิร์ฟทุกคนหลอนทั้งเซิร์ฟ
เอาเฮ้ย
ตายยิวโง่
กูบอกเลยหลอนทั้งเซิร์ฟทุกคน หลอนทั้งเซิร์ฟมาดูเยอะทุกคนมารู้เป็นผมนะตอนแรกมาด่าพี่ตังนะตอนนี้มันเหมือนมั่นใจว่าเป็นผมนะทุกคน
เวลาท็อกซิกหาพ่อแม่มึงไอ้ควาย
ทำไมมันรู้วะ
เอาดิยิงให้ตายดิกล้องยิงให้ตายยิงให้ตายแม่งยิง
ตายแน่มึงอ่ะ
เออแม่มึงไงโง่
เว้ย
หลอนหลอนมาได้แกล้งทุกคนมาแกล้งก็คนเดียวไม่บาดทุกคนแกมาเราเซิร์ฟดูทุกคนฟังมันร้องดิฟังมันร้องดิฟังมันร้องอะไรอะ หลอนจะหลอนได้ยังหลอนจะหลอนเอ้า
เมียตายก็โง่
ไม่อีกแล้วบอกเลยหลอนจะหลอนทุกคนไอ้ยังมาดูมันร้องทั้งเซิร์ฟดิว่า
ไอ้เหี้ยใครเล่นปืนเมาส์ไอ้ควาย
แกล้งงี้ดีกว่า อันนี้ฮาดีกว่าอย่างงี้ฮาดีกว่า
พ่อมึงนะ
ได้แต่พ่อมึงนะ
เดี๋ยวกูเสิร์ฟหน้าไอ้เหี้ย
เอาไอ้ที่
ปวดอ่ะทีแม่งเลยเหี้ยไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย
เอาเฮ้ย
มึงเลิกปวดนี่กูจะยิงกันสนุกอ้าวไอ้เหี้ยกูบอกมึงไม่หยุดนะวะ
ยิงกันสนุก <laughs> มองฟ้าทุกคนเงยมองฟ้านะครับลาบานูนวะเนี่ยทุกคน
เสือ ไอ้เหี้ยเล่นพี่ตรงพี่ไม่ว่าหรอกนี่มึงเล่นตลกมากมั้งไอ้เหี้ยมึงอะ
ไม่
เอาบทกูบอกเลยกูใส่บท
ตายแล้ว
กูใส่ดัวกูใส่บททุกคนแล้วลองทั้งเซิร์ฟอ่ะ จริงว่ะแกล้งคนเดียวไม่มันจริงมันต้องใส่ทั้งเซิร์ฟอ่ะจริงๆนะครับ
แล้วมันไม่ได้ไหนวะ
เดี๋ยวผมขอลองแบบเปิดจุดยิงมันทุกคนเอาหมื่นมาทุกคนผมเปิดตัวให้มันเห็นตัวผมหน่อยก่อนทุกคนเพราะว่าแบบ ให้มันได้ล้างแค้นพวกมันหน่อยทุกคนว่าผมมาแล้วทุกคนเจอหน่อยวะพวกมึงอ่ะเจอหน่อยวะ เอ้ยเมาล็อกโตศพไอ้เหี้ยนี่มาดิมาดิ เอาหลุดเอาเฮ้ยโอ้โหเวนจำตามสนองโอ้กำลังยิงทุกคนว่าจะแบบเปิดโอกาสให้มันได้ล้างแค้นหน่อยละกันเมื่อกี้คือแบบว่าเล่นหมื่นฟ้าหน่อยละกันนะครับแล้วก็แบบถ้าผมแตกสักตาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่าจะลงแบบว่า ซองแสนตบมาเลยละกัน <laughs> รอไม่ดังเซิร์ฟฮาดีว่ะวันหลังคือต้องมันต้องอย่างนี้ทุกคนสนับเนี่ยเดี๋ยวผมลองต่อไปคือแผ่กระจายเชื้อทุกคนโควิด-19 ทุกคนโควิด-19 มาเดี๋ยวผมแผ่เชื้อพิษโควิด-19 ให้มันหน่อยละกันทุกคนไอ้ไปดูนะไอ้เหี้ยเขาเก็บมาแล้วโอ้โห อุตส่าห์ปิดแอนตี้ไปแล้วเลยครับมันยังเปิดเองอีกกูว่าแล้วทำไมกูเด้ง เกินไปเป้าไอ้กล้องไอ้สัตว์ อาถรรพ์จัดทุกคนแม่กูบอกเลยไม่ได้หลอนแค่เมามันนะครับตอนนี้คอมกูกับกูหลอนหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาต่อทุกคนเอาต่อให้มันมีความสุขแป๊บนึงให้เวลาเด็กๆมันมีความสุขหน่อย เดี๋ยวเจอกันหน่อยวะทุกคนเจอกันหน่อยวะ มาเดี๋ยวผมขอเข้าไปแผ่กระจายพิษนะแผ่กระจายทุกคน เจอหน่อยวะเดี๋ยวเอาพิษเสร็จแล้วก็หมัดเสร็จอีกแป๊บนึงแล้วผมก็จะทำการยิงกับมันปกตินะครับยิงแบบว่าไม่โกงนะก็ไม่โกงก็จริงๆฟังก์ชันล็อกหัวไม่อยากได้หรอกพี่ตังให้มาเองอะดิไม่อยากได้ แม่งเอามาก็เล่นยากนะจริงๆแต่ถ้าเป็นลูกซองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทุกคนป่ะกูบอกเลยกูใส่ดัวนะครับ อย่าลืมนะทุกคนโปรโมชั่นหน้าครับหมื่นได้2อันแน่นอนทุกคนของเขาจะปล่อย drop นะของที่เหลือให้ครับ RGB 2อันนะครับมาดูว่าใครจะเป็นคนได้กูอยากให้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กล้องอ่ะนะไอเด็กที่มันปากแซบเอ้าลง ปิดตัวดิเฮียไปนึงนะรอไปนึงลงปิดตัวครับทุกคน ดูดิมันชิวกันโอ้โหไอ้เฮียนี่ไม่รู้ว่าพ่อหรือตามทุกคนใส่กินในตัวเดียวเฮ้ยมึงไม่กลัว
ไม่ลาบกัน เขาทำ
stream มึงบินเลยเหรอวะเกินอะไรเฮียชิวเกินนะแต่ว่าเส้นทางลูกผู้ชายทุกคนมันก็ต้องมีแบบว่าแบบนี้กันบ้างแหละ <laughs> ทุกคนดูดิใส่กางเกงในอยู่หลังกล้องอ่ะคือแบบไอ้กล้องไอ้เฮียเดี๋ยวมึงบินนะเว้ยเดี๋ยวมึงบินนะเว้ย เกินดูดิชิวเกินอ่ะโอ้โห <laughs> ผมขอโทษนะผมไม่รู้เป็นพ่อหรือเป็นอะไรของมันนะพ่อหรือเป็นตาของมันนะแต่แก่แล้วน่าจะเป็นตาหรือเปล่านี่เซ็ตหล่อด้วยเซ็ตผมด้วยโทษครับตาผมขอโทษครับ <laughs> อย่าไปแซวเขาเลยแซวแค่กล้องพอทุกคนมากูมาแล้วไอสัตว์กลับมาแบบคิดถึงกันไหมอะ คิดถึงไหมอะเออคิดถึงกันไหม
ไอ้กล้องงูหนัก ไอ้ผีปืนเหี้ยเอ้ย
กลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาอีกแล้วมึงคนแรกเลย
โง่กลับมาแล้วไอ้กล้อง
มึงคนแรกเลยอ่ะ
ยิวมึงเลิกแกล้งกูดิ
นี่มึงคนแรกอ่ะบอกเลยกูใส่ทุกตัว
กลับมาแล้ว
กูใส่นัวกูใส่ทั้งตี้กูใส่ทั้งตี้ กูใส่ทั้งตี้กูใส่บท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  กูแพ้กระจายกูแพ้กระจายได้ทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องแยกไม่เรียงกันได้ทุกคน บอกเลยได้ทุกคนได้ทุกคนกูบอกเลยได้ทุกคนนะ
โง่ตายปะเมาหลอนปะ
นี่ทุกคนมาในเวลาต่อไปคือแผ่กระจายพิษทุกคนทั้งเซิร์ฟ
กล้องโง่ไอ้ควายแพ้คาร์บอน ไอ้กล้องไอ้โง่แพ้คาร์บอน
พิษทั้งเซิร์ฟกูบอกเลย
ตายซะ
กูบอกเลยพิษทั้งเซิร์ฟเอาแม็กหมดอ๋อเกินไปเป้า
โอ้โหแล้วดูเลือดกู
เลือดกู อุ้ยกระสุนพิษคือไหนอะ
ยิงควาย
โอ้โหทุกคนกระสุนพิษไม่มีสงสัยต้องเปิดเผยตัวขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงผมชอบอ่ะ หมัดเกียนมันฮาเดี๋ยวกูชอบอ่ะบัตรเมาหลอดอะเมาหลอดอะ
ใครเมาหลอดใครเมาหลอด กล้องห้วยไร่เอ้ย
กองเวไล่กองเวไล่เฮ้ยอย่าไปเทียบเขาดิเขาดีกว่าเยอะไอ้เหี้ย
แล้วมึงยิงกูหาแม่
กูแพ้กระจายไปแล้วเซิร์ฟอะตอนเนี้ย
กูไม่โดน
กูใส่บทกูใส่บทบอกเลยกูใส่บทวันเนี้ย ทั้งเซิร์ฟอะ
มือยิวควายยิวโง่
ไปด่ากูยับเลยไอ้เหี้ยด่ากูด่าเกินไป ดิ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  ดิ
ไม่เป็นไรยิว
ดิ
มาบ่อยกูโดนแกล้งจนกูฝึกมาชินแล้ว
อ๋อโดนแกล้งฝึกมาชินแล้วได้เลยมาก็เอาจริงเอาจังเลยละกันนะครับก็มันก็ถึงเวลาแล้วหรือเปล่า โอ้ล็อกหัวไม่อยากได้ไม่ใช่ล็อกหัวเลยอะ
เจอไง
มาดิครับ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 
ตายโอ้
มาดิครับ มาดิของใหม่เออนี่เราของใหม่โชว์ทุกคนแล้วเป็น580กว่าแล้วแรงถือว่าแรงอยู่นะครับเพราะว่าแดงมัน700ไง โอ้โหมันล็อกมันไม่อยากได้ฟังก์ชันล็อกหัวเลยคือแบบผมเก่งอยู่แล้วอ่ะไม่อยากฟังก์ชันอยู่แล้วอ่ะจริงคือแบบมาทำไมไม่รู้ฟังก์ชันเนี้ยจริงๆคือแบบ
โอ้บังเกอร์ยักษ์โอ้โห ยอด
เฮ้ยก็มันมาเจ้ากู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  นี่โดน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 ซะนี่เปิดไปห้าวเดี๋ยวก็แตกนะเดี๋ยวแตกนะ มาดิไปแล้วกูไม่อยู่แล้วอันนี้ผมไม่โกงนะผมจะไม่โกงนะผมจะฝีมือนะครับ โชว์ฝีมือหน่อยโชว์ลีลาลังการหน่อยวะสตาร์เตะแต่ว่า
ร้อยควาย
บอกเลยว่าเฮ้ยกูเล่นนี่แค่บ้านแดงดีกว่าทุกคนบ้านแดง work ใครเอากูต่อยอะใครเอากูต่อยแค่แหละ
มึงเอาอะไรกู
มาดิมาดิ
ไม่กลัวหรอก
ยิงไม่เข้าเอ้ยยิงไม่เป็นหรือเปล่าใส่แค่กระบอยนะ
อะไรมันไม่เข้าได้ไง
ยิงไม่เข้ามันเปิดก่อน
เปิดก่อนเฮียอะไรกูคาวบอย
บงเบา
เออแต่คาวบอยอย่าเออดิอย่าเออดิวะเออคาวบอยรู้จักปะคาวบอยอ่ะคาวบอยซอยตูดรู้จักปะน้อง มาดิทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้วันนี้คลิปนี้ผมมันต้องโกงผมว่าผมไหวว่ะจริง จริงแล้วเดี๋ยวไปเอา95มาดีกว่าคลิปหน้าไปเอา95ดีกว่าเพราะว่าเอามาต่อยมันเลยใกล้ๆทุกคนคิดดูดิมันจะหลอดแค่ไหนอะ มา มาดิ
เดี๋ยวมึง stream กูนะเดี๋ยวกูจะให้ของขวัญมึง
เออของขวัญคุยแล้วมาดิมา ดูเลยเฮ้ย stream อะไรวะ stream อะไรวะ
เหี้ยยิวโง่ไอ้สัตว์
เอ้ย ปักดีนะปักดีนะ
หนีคาร์บอนทำไมอะกล้อง
คนละยิว
ไวภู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 ไอภูไวภู ไอที่มันอยากโดนนะทุกคน นี่แตกซะแตกซะนี่แตกซะ รอทุกคนล่อมาใกล้ทุกคนมาใกล้ก่อนเดี๋ยวกูใส่เลยกูใส่เลยมันจะล็อกกระแพงน้ำควยเนี่ยเฮ้ยฟังก์ชันทุกควยเนี่ยนี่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 ล็อกหัว นี่ล็อกหัว
หนีคาร์บอนไม่เอาดิกล้อง
เออกล้องหนีคาร์บอนนะกล้องไก่เกินน่ะไอ้กล้องไก่เกินน่ะ
เน่าเน่ายิงตายป่ะ ยิงตายป่ะ
นี่อ่ะกูตายเปล่าอ้าวล่วงปะล่ะอ้าวตายปะล่ะ ล่วงปะล่ะก็ล่วงปะล่ะ คือชิวเกินอ่ะ ไอ้กล้องเอ้ยกล้องห้วยไล่ไอ้กล้องห้วยไล่ บอกเลยกูเจอแน่กูเจอแน่ มากูใส่นี่กูใส่ต่อยแล้วเปิดก่อนเปิดให้หลอนก่อนเอาเปิดให้หลอนก่อนเอานี่ปืนที่พอ สุดยอดจริงๆฮะความเกรียนอะผมบอกแล้วไม่ธรรมดา
ยอด
สุดยอดสุดยอดนี่สุดยอดสุดยอด
มึงไม่รู้แล้วไอ้กล้อง
ไม่ตายครับไม่ตายโทษทีน้ำมันคมไปหน่อย
ไม่ตายมันก็หนีกูไม่รอดอะกันแหละ
ไอ้นี่งงนะนี่มันจุกดีเกิน
ปืนกูเบาไอ้เหี้ยไม่ไปจุกนี่หรอก
โอ้ยเพชรตกไอ้เหี้ยตกจาก
เออกูก็ตก
เออมันจะแบบเท่าไหร่
ไม่โดนต่อยไม่โดน
ได้ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนนะ <laughs> ผมเรามุมแคบคนคีมันต้องมุมแคบนะเพราะปืนระเบาทุกคน ปืนระเบานะทุกคนต้องเข้าใจว่าปืนระเบาทุกคนแล้วก็ลูกซองเดี๋ยวเขาปิดท้ายแล้วกันนะครับก็ มาดิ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  มาดิมาดิก็มาดิครับ อย่ามาหลบบนตึกก็ขึ้นมาดิเฮ้ยรอมุมแคบน่ะ นอนทำไมไอ้กล้องป้อมเป็นหาลาบอะกล้องเฮ้ย มาดิย่อหลบแล้ว อุ้ยแตกอ้าวอ้าวมุมตึกครับผมแค่ปลายหัวคือแบบ ย่อทำไมย่อทำไม มาไอ้เหี้ยดิไอ้ที่ปากแซบ ล้างแค้นคุยมึงไปล้างห้องน้ำให้พ่อมึงก่อนปะไป กล้องห้วยลาบดิกล้องห้วยลาบ นี่กูฟังกันดีกว่ากล้องห้วยลาบดิ
กล้องห้วยลาบ
นี่กล้องห้วยลาบ
โง่เนี่ย
ไม่มันเล่นเมาส์หลอนใส่กู
กล้องไม่ตีกูเลยกล้อง
เออกล้องมันโง่อะกล้องมันโง่นะ
กล้องมึงตีกูดิ
มาดิมาดิมาดิ
เล่นเมาส์หลอนใส่กู
กล้องมึงตีกูดิน้องตีกูน้องเออ
กูแต่ปืนเบาจริงทุกคนยิงไอ้พวกนี้ไม่เข้าพวกนี้มันถึกนะทุกคนแต่ถ้ายิงพวกธรรมดาคือมันเข้าอยู่แล้วทุกคนแต่พวกนี้มันถึกอะดิ โอ้โหเฮียล็อกเฮีย
เฮ้ย ใช้มาทำไมล่ะเฮ้ย
บ้ากูบอกเลยกูแพ้กระจายแพ้กระจาย
ทำไมล่ะเฮ้ยจะโกงไปไหนวะ
มึงจะโกงไปไหนวะ ไอ้เรียกว่าโกงเรียกคำว่าเกรียนดีกว่า นี่นี่ไอ้กล้องไอ้กล้องกล้องมึงห้าวกล้องกล้องปากมึงแซ่บอ่ะกล้องกล้องกล้องไอ้กล้อง อ้าวหายมาหายแล้วเหรอหายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าวิ่งผ่านกูสิเฮ้ย
มาดิแค่ปืนนี้พอทุกคนเดี๋ยวลูกซองผมใช้แค่คลิปกันคือแบบว่ารอมันมาหาผมก่อนคือแบบให้มันมีกำลังใจเล่นหน่อยพวกมันอ่ะ
เอาไม่ตายนะ
มันก็
ไอ้เหี้ยติด
ดีหรอดีนึงเอามันเริ่มชินทุกคนคือมันเดินแล้วก็หันซ้ายหันขวาทีเดียวพอคือแบบไม่ขยับเยอะนะ
ไม่โดนไอ้โง่ ไอ้ยู
ไอ้เหี้ยทุกคนเบาจัดเลยปืนอ่ะไอ้ห่า โหยกล้องเอ้ยกล้องเอ้ยไอ้กล้องเอ้ยปากอย่างแซ่บทุกคนเดี๋ยวลูกซองเสิร์ฟมาเลยละกันผมว่าทุกคน เด็กอ่อนดอยไอเด็กอ่อนดอยมึงอะไอเด็กอ่อนดอย
ไอ้เหี้ยเมากูหลอน
โอ้แล้วดูแม่งโคตรเหลี่ยมเลยเอาเมาส์โหเล่นเมาส์กู
เบาโกงเล่นเบาโกงยี่อะไรใครเทปมาเทปเบาหลอนเลยมึงพูดถูกตีมันเป็นสนามไม่ใช่เมาส์เดี๋ยวไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้องนอนแอคนอนแอคกับมึง นอนแอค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 นี่นอนแอคนอนแอคนอนแอค น้ำมือตาบัวว่าต้องเอาลูกซองทุกคนเดี๋ยวรอยกล้องมาแล้วนึงผมลูกซองนะทุกคน ไอ้เหี้ย Slender Man นี่ไม่ตายทีคือมัน หัวมันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วคือผมเล่นมุมมองอื่นไม่ได้มันจะล็อกเป้ามั่วทุกคนเนี่ยดูดิมันล็อกมั่วผมต้องเล่นยิงเองนะคือแบบต้องแบบมุมมองเนี้ย
โอ้เมาส์กูไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้ามา
กูมึงเข้ามาดิหลอนให้ทั้งแถบอะว่าแล้วกูว่าแล้ว
โคตรเหลี่ยม ใช้หมัด
มึงอีกละกูไม่ไหวเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เจ๊
กูไม่ไหวเหมือนกันแหละ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดิมาก็จะให้เอามาทุกคนถึงเวลาผมคนล่าทุกคนว่าจะไม่โกงนะก็สักหน่อยแล้วกัน ดิว่าจะไม่ล่าแล้วนะคือแบบ มันจะไม่ล่านะต้องออกล่าเลยทุกคนเราจะตั้งสติเรามาถอนอันนั้นหมาหรือเปล่าไม่ใช่ดิแบบบุ๊บเรามาถอนทุกคนมาแบบบุ๊บได้เวลาหอนทุกคน มา แบบบุ๊บเรามาถอนทุกคน ได้เวลาแบบวอฟแบบวอฟทุยแบบบุ๊บไอสัตว์มา มาแจกความกระจายทุกคนอ้าวปั๊มยศเหรอเอาด้วยคนดิ มาดิปั๊มยศเหรอได้ขับปั๊มยศอ่ะเอาด้วยคนอ่ะเอาทุกคนแพ้กระจายเอาเรียบร้อยหน้าทีม เรียบร้อยหน้าแตกนั่นแหละ เอ้ยพวกปั๊มยศเฮ้ย ปั๊มไม่เกรงใจกูเลย มาทุกคนเอาไหนวะ
อย่า
เมาส์เป็นไรวะไอ้เหี้ย
นี่เบาหลอดเลี้ยงตัวตายเลี้ยงตัวไปเอาล็อกไม่ได้ล็อกหัวครับอันนี้ฝีมือนะครับเล็งฝีมือเองนะครับไม่มีล็อกหัวนะครับอันนี้มุมมองนี้ไม่ล็อกหัวนะครับต่อยนี่ต่อยแพ้กระจาย เอ้ยมึงเข้าไปแล้ววะมึงหับกันไปแล้ววะ นี่เอาแบบให้แบบ
เฮ้ยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูมาเดินบุญดิทุกคน ดูมาเดินบุญดิทุกคน เบา เฮ้ยเบา เฮ้ยเบาอะ
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อ รู้แหละ หันไปตรงข้ามหันไปที่ตรงข้าม
อันนี้ตรงข้าม ไม่ได้จ่ายวะมึงอ่านมึงเดี๋ยวกูต่อยใหม่ก็ดิดิ
เฮ้ยเมาส์มันเป็นเหี้ยอะไรวะกูถามจริง
บอกเลยกูใส่ยับกูใส่ดัวเมาที่มันกินจริงๆบอกเลยใช้ได้ยาวๆแล้ว เฮ้ย
ลุมมันดิลุมมันดิไปลุมมันดิ
โอ้ย น้ำวิ่งหมดน้ำวิ่งหมดน้ำวิ่งไอ้กล้องหนีไปแล้วทุกคนไอ้กล้องหนีไปแล้วดิ ไอ้กล้องหนีแล้วดิทุกคนโอ้กูว่าไปเงียบไอ้กล้องหนีทุกคนไอ้กล้องไม่ได้หนีป่ะ ไอ้กล้องแล้วโอ้ปิดสติปหนีทุกคนคิดดูดิไอ้กล้องยังต้องหนีครับ นี่ไอ้กล้องไม่ได้หนีไปไหนวะเออ
ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยแม่งทำกูเมาส์หลอนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยไอ้กล้องไว้อะไรไปไหนวะ เอ้ยเฮีย เงียบเงียบแปลกๆนะแปลกๆนะเงียบแปลกๆนะ แปลกๆนะกล้องไว้ไรหายอะกล้องไว้ไรกลัวนะไอ้เฮียหนีเลยทุกคน
เหี้ยมึงอย่าไปเรียกมัน
ฮ่าหาไม่เจอเลยกล้องไว้ไรดีอะทุกคน
กูไม่เกี่ยวนะเออมึงโดนยิงนะ
มาดิสักหน่อยวะคนกลับไปทุกคนขอชนิดนึงกันขอชนิดนึงมาขอแล้วสุดท้ายกูจะต่อยทุกคนให้แบบ กลืนกินความมันหน่อยทุกคนมาปลอมตัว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 
อ่ะเมาส์
เมาส์กูหลอยแล้วดินี่กูต่อยกูไม่ฆ่านะกูไม่ฆ่านะ เพื่อความมันในการเล่นทุกคนมันต้อง มึงต้องฝึกวิทยาเบากูพังนะมันไม่พังไอเวนมันแค่ในเกมไอชิบหาย มึงจะพาไปมึงเล่นป๊อปแคทนี่แหละพูดตรงนะไอสัตว์
พังนะไอ้เหี้ยแอด
ไอแอดมากๆนะไอแอด มึงก็เพ้อเจ้อไอ้เหี้ยถ้าพังก็พังมึงเล่นป๊อปแคทอะ
เป็นไรวะมายิง
ดิดิดิเปาหลอนหลอน
มึงกล้ามีกูใช่ไหม
มึงกล้ามีกูใช่ไหมก็มาดิ ก็มาดิมาดิ มามามาทุกคนไอ้ก้องมาแล้วว่ะไอ้ก้องเด็กเหี้ยมาทุกคนคิดถึงว่ะคิดถึงว่ะ
เมาส์กูหลอนแล้วนี่คนนี้
กูแพ้กระจายกูบอกเลยแพ้กระจายมึงจะมีใครยิงกูถูกวะกูถามจริง จะมีใครยิงกูถูกวะกูถามจริง ไอ้ก้องกลัวก้องก่อน
ไอ้ตัวเหี้ยตีกูเมาส์
ดีดีมาหลอดไปทีนึงเอ้า
ไอ้เหี้ยมัน
ดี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 โดนท้ายกล้องอ่ะว่าจะไปแล้วหน่อยคือไอ้กล้องกลับมาให้ยิงต่อทุกคนว่าจะเป็นคลิปอะนะไอ้กล้องมาอีกอะ ไอ้ใครพูดสว่างมาใครพิมพ์วะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
มาดิมาดิมันมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์พูดสว่างมาแล้ว ไอ้เหี้ยที่มันหาไอ้คนนั้นไอ้คนนี้รู้สึกว่ามัน อยู่ อันนี้ก็สนุกดีนะกล้องเออว่าสนุกดีนะกล้องเออมันเบื่อตรงไหนวะเหมือนที่มึงยิงคนอื่นเขาอะกล้องฮ่า
กูโดน
เอาแอดเอาแอดเอาแอด
กูรู้ตาม
แอด
ไอ้เหี้ยกูเล่นกูเมาหลอดละไอ้เหี้ย
เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทุกคนขอไปดึงขออีกดึงขออีกดึงขอปิดท้ายค่ายกล้องกันนะค่ายกล้องค่ายกล้องปิดท้ายรอ พี่เดี๋ยวคนมองฟ้าแล้วมาดูนะเงยมองฟ้า เอาดิเอาดิไอ้เหี้ย เอาหน่อยเอาหน่อยกูบอกเลยเอาหน่อยกูใส่ดัวกูใส่ดัว โอ้ยอย่าให้มันฟันมึงทำยังไงล่ะ มาดิกูใครดึงมือกล้องบอกกูดิ
เอาไม่ขายตัวนี่คนนี้
อย่าให้มันฟันอย่าให้มันฟัน กูไปทุกคนนิดดีกว่าทุกคนนิดดีกว่าทุกคน
มึงย้ายมันฟันดิมึงย้ายมันฟัน
อย่าให้มันฟัน พูดง่ายทำยากกี่หมายเลยอย่าให้มันฟันทุกคนนะครับโอเคก็ก่อนจากกันไปผมไปแจกเซตที่ safe zone เหมือนเดิมทุกคนเพราะว่าที่บอกไปคือถ้าผม ปกติอะถ้าผมเซิร์ฟอื่นอะผมจะเล่นของตกใช่ไหมแต่เซิร์ฟนี้คือมันมีเสน่ห์ของมันที่ผมเล่นมาแต่ไหนแต่ไรก็คือ no drop พอแล้วคือก็ไม่ได้แจกของใช่ไหมพอแล้วคือผมเอาโปรโมชั่นใหม่ไปแจกสักนิดสักหน่อยนึงละกันทุกคนยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับก็ไอ้กล้องวันนี้ก็พี่ตังผมจัดให้แบบเต็มที่เลยนะทุกคนบอกเลยว่าเต็มที่เอาสัก5เซตละกันนะครับเพราะว่า ผมปกติเล่นตัวแตกคงไม่เกินนี้หรอก1แล้วอะจัดไป2 3 4 5เซตในตัวผมไม่เอาทุกคนเพราะว่าผมไม่นับนะเซตในตัวคือว่าเอาแบบไว้เล่นในคลิปอื่นนะครับ1คลิปนี้ไม่ได้ใส่เลย2 3 4 5แล้วขอแจกเป็นลูกซองสักมันลูกซองมันเป็นซอง150ลูกซองเอากระบอก2กระบอกพอแล้วทุกคน แล้วก็เป็นสไนด์3กระบอกทุกคนโอเคป่ะสไนด์3กระบอกไม่ใช่สไนด์กลผมเห็นมัน war clan กันเล่นกลโคตรน่าสนุกเลยทุกคนผมอยากจะมี clan เล่นในเซิร์ฟ no drop ไอเซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟฟ้าบ้างทุกคนจริงเราไปหาดูคลิปในกลุ่มมีคนโพสต์กันอยู่บอกเลยว่าไอ้เหี้ยเดือดกันเกินอ่ะคือแบบยิงกันขิงกันในแบบในกลุ่มอ่ะทุกคนป่ะผมไปเซิร์ฟธรรมดาทั่วไปนะปิดท้ายเอานี่เซิร์ฟโซนทอกันเทส20คนนะฮะก็เดี๋ยวไปแจกของปิดท้ายหน่อยละกันนะครับ คลิปนี้โคตรนานเลยทุกคนบอกเลยว่ามันเดือดอ่ะคือไอ้ก้อนมันปากแซบนะจริงๆคือว่าจะไปนานแล้วแหละแต่คือมันกลับไปอีกอ่ะคือแบบกลับมาให้เสิร์ฟอ่ะทุกคน เกมไม่ต้องเสิร์ฟอ่ะบอกเลย
ฮะ
ฮะ จบ
เอาปืนลดจำนวนเซตนะเอาปืนด้วย
เท่าไหร่เลยนะ
ใช่ไหมพี่
จะเอาปืนอย่างเดียวหรือว่าอะไร
เอาปืนก็หมดตัวเลย
บอกสองแล้วขอ
ปืนเข้ามา เป็นช่วงเลย
จัดของก่อนนะผมจัดของก่อนนะ
เอาปืนไหมน้อยเอาหัวตัวเยอะปืนน้อย
พี่คิม พี่คิมแล้วผมจะกวนตีนพี่เลย
มา
พี่เอาปืนอะไรวะ
ปืนไม่250ไหม
ไม่พอ
ยังไม่250
ทาดา
1 2 3 4 5
แป๊บนึงนะ
ไปถึงไหนแล้วทาดา
ใจเย็นนะแป๊บนึงกูแลกของก่อนแป๊บนึง
โอเคจะครับได้แล้วเหรอ
กูยังคิดอยู่ว่ากูครับหรือไม่ครับดี
โหลบุญแหละเล่นใหม่
กูยังขายของไม่ออกเลยเหี้ยไม่อยาก
เล่นใหม่
เฮ้ยนี่ทำของเนี่ย ไม่เก็บเหรอกูถามจริง
อยากได้อะไร
กูถามจริงนี่ดับของไม่เก็บอ่ะเนี่ยเกินไปเป้าคือแบบของมันกากขนาดเลยเหรอกูไม่เคยเก็บอ่ะ
ครับเลยชิว
เฮ้ยแจกคำใหม่แจกคำใหม่
ไอ้เหี้ย กูถามจริงของมันกักขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริง
เฮ้ยแจกของก็เอาเลย
ไอ้เหี้ย แจกคาบอยแจกคาบอยคุยเรนดิเฮ้ยค่อยๆคุยกัน
เอ้าไอ้
เฮ้ยมือมึงไม่ไวพอมือมึงกดให้ไวดิกดให้ทันดิเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
แอดมินซะแล้ว
ไอ้ยิวโง่จริงนะยิว
ปากแซบนะปากแซบนะปากแซบเดี๋ยวเตะออกเซิร์ฟนะ ปากแซบเตะออกเซิร์ฟนะ
โง่จริงนะ
ปากแซบเตะออกเซิร์ฟนะ
อยากโดนเตะป่าน้ำโดนต้อง
อยากโดนเตะอ้าวเรียกร้องไอ้สัตว์
โอเคครับ
เฮ้ยบูลลี่เฮ้ยบูลลี่เฮ้ยบูลลี่เฮ้ย
โอเคครับ
เอ้ยทิ้ง200,000นี่
เกินไป200,000อ่ะมึงไปขอพี่ตาม200,000อ่ะ
200,000นี่
ไอ้เหี้ยโชว์ดี200,000เหี้ยมาใจมาถูกกูแล้วไปทุกคนอยู่ได้ทุกคนเลยก็สำหรับวันนี้นะครับขอ ไอ้กล้องไอ้สัตว์มึงปากแซบนะกูปิดท้ายคลิปกูไม่ได้สวนมึงเพราะกูดิสอยู่ไอ้เย็ดแม่ทุกคนเลยก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้ถ้าคำหยาบเยอะไปขออภัยทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับคลิปหน้ากูต่อยแม่งทั้งเซิร์ฟแต่คลิปหน้าผมอาจจะปลอมตัวเป็นคนขายไข่ละกันไว้ใครใส่มากูใส่กลับอ่ะทุกคนเจอกันได้คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ